สวัสดีค่ะ คลิปนี้ไม่ใช่คลิปดูดวงนะคะ เป็นคลิปที่ ปิ่นจะมาแกะกล่องรีวิวไพ่ให้ดูกันนะคะ ซึ่งสำรับนี้นะคะ ปิ่นซื้อมาจากในเว็บอังกฤษเนี่ย คือไพ่สำรับเนี่ยมาถึงบ้านได้ประมาณก็โอ้โห น่าจะ สามสี่ เดือนแล้วนะคะ แต่ก็คือไม่ได้มีเวลาว่างแบบเอามาแกะให้ดูสักทีอ่ะ ปิ่นก็เลยถือโอกาสวันนี้ละกัน หลังจากที่ ลงคลิป อ่า แรนดอมเนื้อคู่ Who is ไปนะคะ ก็เลยคิดว่า เออ เอาสำรับเนี้ยมาแกะให้ทุกคนได้ดูกันดีกว่านะคะ ก็สำรับนี้นะคะ จะเป็นไพ่ที่ปิ่นไปเสิร์ชเจอมาใน ในเว็บขาย นั่นแหละ ก็คือเขาก็จะมีไพ่ชื่อว่า Conversation with God and Uncommon Dialogue นะคะ ก็ เป็นเหมือน เขาเรียกว่ายังไงดีนะ เป็นเหมือนไพ่ที่ บอกถึง บทสนทนากับพระเจ้าอะค่ะ เออ ในสถานการณ์ที่มันไม่ปกติ หมายความว่าไงวะ <laughs> แปลยังไงดี เหมือน เหมือนเวลา ชีวิตเรามีเรื่องหรือว่ามีปัญหาเกิดขึ้น เออ ซึ่งมันก็พอมีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ย ชีวิตเราก็จะไม่ได้ดำเนินแบบปกติใช่ไหมคะ เออ ก็เป็นเหมือนแบบพอเรามีปัญหา เราก็ไปแบบ talking ไปพูดคุยกับพระเจ้าอะไรประมาณนี้นะคะ นี่ก็คือชื่อของไพ่สำรับนี้นะคะ เขียนโดยคุณ Neale Donald Walsch น่าจะอ่านว่า Walsch นะคะ เออ ปิ่นก็ไม่รู้ว่าออกเสียงว่าอะไรที่ถูกต้องนะคะ Divine Wisdom Card นะคะ ก็ใครที่ ออกเสียงถูกก็มาบอกเล่ากันได้นะคะ ไพ่เนี่ยเขาบอกว่า เป็นมีทั้งหมดเนี่ย หกสิบสี่ ใบ ก็คือเป็น หกสิบสี่ full color card นะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นไพ่แบบ feeling เหมือนแบบนั่นแหละ เหมือนน่าจะคล้ายๆ Talking to Heaven ของคุณโดรีน เวอร์ทู น่าจะคล้ายๆประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าส่วนตัวปิ่นไม่ได้มีไพ่สำรับนั้นนะคะ เพราะว่าไม่ได้ซื้อนะ ก็อ่ะ อันนี้ก็คือหารีวิวไม่ได้เลยนะคะ ก็เลยสอลองแบบเสี่ยงดูซื้อมา ตอนนั้นก็ซื้อมาประมาณ ห้าร้อยสี่สิบห้า บาทนะคะ รอของก็ประมาณเกือบเดือนก็มาถึงไทย แล้วก็ดองไว้ประมาณ สามสี่ เดือนนะคะ เพิ่งได้มาแกะวันนี้ <laughs> ตอนจริงๆว่าจะเอาไปใช้ตั้งนานแล้วนะ แต่ยังไม่ได้แกะสักทีก็เลยอ่ะว่างก็มาแกะหน่อย อืม ก็มีเลขพวกแบบ ไอ เอส บี เอ็น อะไรชัดเจนนะคะ เป็นของถูกลิขสิทธิ์ สนับสนุนของถูกลิขสิทธิ์กันนะทุกคน แต่ว่าถ้าใครที่แบบกำลังงบซื้อไม่ได้สูงมากอะไรอย่างเงี้ย อืม จะใช้ที่เป็นไพ่ จะใช้เป็นแบบไพ่จีนก็ได้นะคะ แต่ว่าปิ่นว่าข้อเสียของไพ่จีนอย่างหนึ่งก็คือมัน มันเป็นกล่องแบบ กล่องแบบบางๆ บางมากอะทุกคน คือสมมติว่า เนี่ยทุกคนเห็นกล่องไหมคะ คือถ้าเป็นกล่องปกติเนี่ย เขาก็จะมีฝาปิด มีฝาปิดก็มีฝาเปิดอย่างนี้ใช่ไหม แต่ว่าถ้าเป็นไพ่จีนเนี่ยจะไม่มีฝาปิดแบบนี้นะคะ มันจะเป็นกล่องแบบ มันเป็นกล่องแบบพิมพ์รูปอย่างนี้ก็จริง แต่ว่ามันจะเป็นฝาแบบ <laughs> เปิดแบบเหมือนเราเปิดกล่องอะค่ะ เปิดกล่อง เปิดกล่องครีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ ก็จะเป็นกล่องแบบบางๆ ก็ตามราคาสภาพ สภาพก็ตามราคานะคะทุกคน แต่ว่าเนื้อไพ่กระดาษเนี่ยถามว่าดีไหม ก็ ก็ใช้ได้นะ เออ ก็ภาพแบบพิมพ์คมชัดสวย แต่ว่า เสียอย่างหนึ่งก็คือ คือปิ่นรู้สึกว่าไพ่มันค่อนข้างจะใบเล็ก เล็กกว่าไซส์เนี่ย ไซส์ลิขสิทธิ์ของแท้ไปนิดนึงนะคะ แต่มันก็ใช้ได้ มันก็ไม่ได้เล็กมากจนแบบสับไม่ได้เลยนะคะ อืม ก็แล้วแต่ แล้วแต่ อะไรนะ แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะคะ บังคับกันไม่ได้ แต่ว่าไพ่ไพ่จีนเนี่ยปิ่นก็มีประมาณน่าจะ สี่ห้า สำรับเหมือนกันนะคะ เพราะว่าส่วนมากคือที่ไปเจอแล้วจะเป็นไพ่ถูกลิขสิทธิ์ของแท้ก็คือแทบหาไม่ได้ หาไม่ได้แล้ว หรือไม่ก็เป็นไพ่ที่ มือที่แบบไพ่ลิขสิทธิ์ของแท้จริงๆอ่ะ มันแพงมากๆ แพงแบบ พันหก ถึง สองพัน บาทขึ้นไปอ่ะ คือปิ่นจะไม่ซื้อแล้วนะคะ <laughs> ถ้าไม่ใช่ว่า แบบเป็น limited item จริงๆที่ต้องมีแบบของคุณโดลีนเวอร์จูอะไรอย่างเงี้ย ก็คือ ไม่ ไม่ซื้อแล้วนะคะ ถ้าเกิน พันห้า พันหก เนาะ อ่ะ แล้วเรามา ดูกันนะคะ Conversation with God เนี่ย เป็นยังไงบ้าง อ่ะ ก็ให้ดูกล่องหลังจากที่เราแกะ คือเราก็ดูไปพร้อมๆกันนะคะทุกคน เออ คือปกติปิ่นจะถ่ายวิดีโอในลักษณะก็คือเป็น อ่า เจ็ดร้อยยี่สิบ เอช ดี นะคะ แต่ว่าวันนี้ก็คือปิ่นเลือกเป็น Full เอช ดี น่าจะได้ หนึ่งพันแปดสิบ นะคะ ก็คือถ่ายให้เห็นกันแบบชัดยันรูขุมขนเลยนะคะ อ่ะ มาดูกันแกะแล้วเป็นไง อันนี้ก็คือแกะอย่างนี้ใช่ไหม เออ ฝา ฝาเป็นยังไง คือของจริงมันจะออกสีแบบเขียวเขียวเขียวเหมือนเขียวขี้ม้าอะค่ะทุกคน เขียวเข้มๆแบบเขียวขี้ม้านะ แต่ว่าในกล้องมันเห็นเป็นสีออกแบบยังไงเนี่ย ออกเหมือนแบบ เทาๆปะ เออ แต่ของจริงก็คือเป็นเขียวขี้ม้านะคะ แล้วก็สีขาว ข้างในก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะคะ ก็เป็นฝาธรรมดาเนี่ยแหละ แล้วเราก็จะมาดูกันนะคะ หยิบไพ่ออกมาก่อน คือนี่นี่คือเราลุ้นไปพร้อมกันเลยนะเนี่ย เขย่า ไม่ได้มีอะไรนะคะ ทำไมแบบแพ็กเกจดูกรอบจัง <laughs> เหมือนแบบโดนแดดนานเหรอ ปิ่นดองไว้นานเหรอ เป็นกล่องบางๆอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราตั้งไว้ก่อน อุ๊บ อืม ก็คือเป็นใบแบบนี้มา ไซส์ขนาดไหน ไซส์ประมาณกลางๆมืออะค่ะทุกคน ก็ ก็แบบเหมือนไพ่ Oracle ทั่วไปนะ ไซส์แบบขนาดกลางฝ่ามือก็ใหญ่อยู่นะคะ อืม เรามาดูกัน อันนี้มีอะไร อันนี้คล้ายๆกับโบชัว อะไรอย่างเงี้ย กลิ่นไพ่มีความแบบเหม็นนิดนึงนะคะ อันนี้ก็คือน่าจะเป็นอะไรสักอย่าง เนี่ยแหละ น่าจะเป็นเกี่ยวกับสำนักพิมพ์อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีแบบคำแนะนำ ก็จะเป็นพวก Welcome to the Divine Wisdom Card with Principle taken from Neale Donald Walsch Spiritual Classics Conversation with God. You can use this card in a variety of ways, but let me make a few suggestions so that you receive the uh, maximum benefit from this powerful card นะคะ ก็หมายความประมาณว่า ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ที่แบบจะมาใช้ไพ่สำรับนี้จากผู้เชี่ยวชาญก็คือคุณนิว คนที่เป็นคนเขียนไพ่สำรับนี้นะคะ ก็ Conversation with God เนี่ย ก็คือเราจะได้ใช้การ์ดเนี่ยในหลายๆรูปแบบ หลายๆคำแนะนำนะคะ แล้วก็ปล่อยให้ไพ่แล้วก็การ์ดเหล่านี้ให้คำแนะนำเราไปนะคะ อย่างน้อยเนี่ยเราก็น่าจะได้ประโยชน์จากการ์ดเนี่ยไม่มากก็น้อยที่แบบเป็นประโยชน์ให้กับกำลังใจเราอะค่ะ เออ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ข้างหลังก็ไม่ได้มีอะไรเยอะมากนะคะ ประมาณว่าแบบ also available นะคะ หมายแบบว่า เออ แบบจำหน่ายแล้วนะ ทุกวันนี้อะไรประมาณนี้ อ่ะ เรามาดูกันนะคะ โอ้โห ไพ่นี่คือแบบ ของจริงคือมีความน่ารัก น่ารักมากนะทุกคน อ๋อ เขาเป็นแบบข้างหลังก็คือไม่เหมือนกันเลยนะคะ เดี๋ยวปิ่นจะให้ดูข้างหลัง ข้างหลังไพ่นะคะ เดี๋ยวเรา เราจะต้องตั้งตรงไหนดี เนี่ย ปิ่นกำลังจะหา เดี๋ยวปิ่นหาที่ตั้งก่อน เออ จะได้แบบมุมเห็นชัดๆ อะไรอย่างนี้ไหม การรีวิวไพ่เป็น เป็นปัญหาสำหรับปิ่นอย่างหนึ่งนะคะ <laughs> อ่า เดี๋ยวก็ไปดูกันนะคะว่าไพ่สำรับนี้จะมีอะไรบ้าง อันนี้ก็คือใบแรก เห็นกันชัดไหมทุกคน อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกคำ คำพูดอะนะคะ คำพูดของไพ่ อ่ะ โอเค ปิ่นจะเปิดไปทีละใบนะทุกคน ใครที่แบบกดดูไม่ทันก็ stop ไว้ก่อนได้นะคะ เราจะเปิดไพ่ไปแบบเงียบๆกัน ช่วยหาวิธีตั้งไพ่ให้ดิฉันทีนะคะ ดิฉันจะขอเป็นรีวิวแรก <laughs> รีวิวแรกใน YouTube ให้ละกันนะคะ สำหรับไพ่สำรับนี้ เอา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  เมื่อกี้ใบนี้ใช่ไหมคะ ใบนี้ นี่คือคำทำนายของไพ่ใบนี้ เอามันกลับหัวค่ะทุกคนขอโทษ เป็นขอโทษ โอ๊ยตายแล้วไม่ได้รีวิวไพ่นานก็จะเด๋อเด๋อดาดานะคะ อืม อ่ะ ใบต่อไป จะเสร็จไหม หกสิบสี่ ใบคืนนี้ แล้วไพ่แต่ละใบก็คือข้างหน้าข้างหลังก็ไม่เหมือนกันนะคะทุกคน นี่คือความคลาสสิกเลยนะ เดี๋ยวเนี่ยจะได้เอาไพ่เนี่ยมาใช้ ในแบบพวกข้อความ เอามาใช้แบบข้อความนี้ดีกว่า น่าจะแบบสนุกเลย มีอะไรให้อ่านกันเยอะแยะเลยนะคะ อย่างน้อยก็แบบเป็นพลังใจอย่างหนึ่งเนาะ เวลาเห็น เห็น เห็นแบบเนี้ย ปิ่นจะนึก เห็นวิวแบบเนี้ย ทุก ทุกคนนึกถึงอะไรกันคะ ปิ่นนึกถึงเพลงที่ชื่อว่า ครวญ ครวยนะคะ ครวญ ยอผู้หญิงนะคะ ครวญที่จะร้องว่า เมื่ออยู่ริมฝั่งชน ฉันยนทุกยามเย็น คือสมัยที่ปิ่นอยู่วงโยนะคะ แล้วก็วงดนตรีลูกทุ่งสมัยมัธยมต้นเนี่ย ก็คือ เล่นบ่อยมากๆเพลงนี้ ก็เลยเป็นฟีลลิ่งที่แบบ พอเวลาเราเห็นรูปวิวแบบเนี้ย เราจะนึกถึงเพลงครวญขึ้นมานะคะ มีใครที่แบบชอบฟังเพลงสุนทราภรณ์ไหมคะ ปิ่นชอบฟังเพลงสุนทราภรณ์มากๆนะ แต่จริงๆปิ่นฟังได้หมดทุกแนวนะคะ ได้หมดเลยถ้าแบบเพลงนั้นเราชอบเนาะ มาคุยกันได้นะคะทุกคน รีวิวไพ่ยังไงให้เป็นสิบนาที คือ Lady Fortune Tarot เรานั่นเอง มันมาบ่นนะทุกคน มารีวิวไพ่แล้วมาบ่น ไม่รู้จะพูดอะไร มีแต่ไพ่ให้ดู อ่ะ เอาไพ่ไปดูนะจ๊ะ แต่ไพ่ ไพ่แบบมีความแบบติดกันอยู่นะ แต่มันก็แผ่นแบบแผ่นบางๆอะค่ะทุกคน You have nothing to learn about relationship. You have only to demonstrate what you already know. เข้าใจไหมคะว่าอันนี้แปลว่าอะไร ก็คือว่าคุณอะไม่ได้เรียนรู้อะไรทุกอย่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์เลย คุณแค่เหมือนพูดยังไงดีอะ คุณแค่ทดลองในสิ่งที่คุณก็รู้อยู่แล้ว เฮ้ย มันพูดยังไงดีวะ <laughs> ไม่แน่ใจว่าตัวเองแปลถูกไหมอะ หมายถึงว่าแบบคุณไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยเกี่ยวกับความสัมพันธ์เนี้ย คุณแค่ทดลองว่าคุณแค่ทดลองในสิ่งที่คุณก็รู้อยู่แล้ว พูดว่ายังไงดี เออ ต้องแปลให้แบบว่า ต้องแปล แปลไทยเป็นไทยอีกทีนะคะทุกคน <laughs> ถ้าแบบเอามาอ่านเป็นก็จะพยายามแปลให้เข้าใจนะก็ God the Father is knowing the parent out of understanding, the begetter of our experience, for you cannot experience that which you do not know. แปลว่าอะไรยังไม่ได้แปลนะคะทุกคน อ่านออกเสียงเฉยๆ เราต้อง improve เราต้อง improving ภาษาอังกฤษของเรานะคะทุกคน เราจะได้แบบว่า go inter กันได้นะคะ เดี๋ยวปิ่นจะเริ่มเปิดให้แบบมันเร็วขึ้นแล้วนะคะ เพราะว่าไม่งั้น หกสิบสี่ ใบคืนนี้ไม่เสร็จ เราจะไม่ได้นอนนะคะทุกคน ตอนที่อัดคลิปนี้อยู่ก็หกทุ่มแล้วนะคะ คือพรุ่งนี้ปิ่นเราเราชื่อปิ่นยกคลาสนะคะ เราชื่อไปเก็ตวัคซีนโดสที่สองนะคะ ภาษาจีนก็เลยไม่ได้เรียนนะคะพรุ่งนี้ แต่ว่าตอนบ่ายก็มีเรียนอยู่แหละ อืม ก็ต้องตื่นมาเรียนตอนบ่ายอยู่ดี <laughs> เพื่อ เอาก็อย่างอย่างน้อยก็ดีค่ะ ให้เราให้เราได้มีเวลาพักผ่อนบ้าง เรียนหนักบางทีก็ ปวดจิตนะคะทุกคน ใครที่แบบเรียนออนไลน์เนี่ยจะรู้ซึ้งเลยว่าการเรียนออนไลน์เป็นอะไรที่แบบ โอ้ย ทั้งปวดหลังปวดตานะทุกคน นั่งนานๆอะปวดหลังนะ ไม่ใช่ว่าไม่ปวด สวยมาก ของจริงคือแบบสีสวยนะคะ สีออกโทนแบบเป็นรูปวาดอะ เออ มันไม่ใช่รูปถ่ายนะทุกคน มันเป็นรูปวาด มีความเป็นแบบลายเส้นลายน้ำนะ เป็นไพ่ที่สวยมากๆ เราต้องขอเวลาไปแบบแปล แปลไทยเป็นไทยอีกทีก่อนนะคะ อยากให้ทุกคนเห็นของจริงมากเลย สวยอะ โทนแบบ โทนแบบอบอุ่นมาก เดี๋ยวปิ่นจะไปเร็วๆแล้วนะคะ เหมือนแต่ละภาพมีความแบบ มีความแบบต่อเนื่องกันยังไงก็ไม่รู้อะ อ่ะ แล้วดู อ๋อ ปิ่นว่าแบบเนื้อกระดาษ เนื้อกระดาษที่ใช้ทำไพ่สำรับนี้นะคะ มีความคล้าย Unicorn Card ของคุณ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชื่ออะไรนะ คุณไดอาน่าคูเปอร์นะคะ ถ้าปิ่นจำชื่อเขาไม่ผิด คือเนื้อกระดาษมีความเหมือนกันเป๊ะๆเป๊ะๆเลยนะคะ เป็นกระดาษแบบเบาบางเหมือนกันนะ แต่ว่าอันเนี้ยคือพิเศษตรงที่เป็นรูปวาด แล้วก็จะมีความแบบว่าสวยๆนะทุกคน อยากให้ทุกคนเห็นของจริงมากเลย นี่ แล้วก็มาดูนี่ ใครที่แบบอ่านคำทำนายไม่ทันก็ กด pause ไว้นะคะ นี่จะเป็น มหกรรม มหากาพย์การรีวิวไพ่ที่ถึง ยี่สิบ นาทีอีกแล้วนะคะ นั่น ออกมาอีกแล้ว ใกล้หมดละทุกคนใจเย็น เดี๋ยวนี้ปิ่นพยายามไม่อัดคลิปแบบนานมากจนเกินไปนะคะ เพราะว่า บางทีแบบยาวเกินไปก็ คนดูก็แบบ เบื่อ <laughs> ก็เลยไม่ค่อยอัดคลิปแบบยาวๆ อันนี้ต้องมีใบติดมาแน่เลยดิฉันว่านั่นไง คือแต่ละภาพเหมือนเหมือนพื้น background ของอันเนี้ย ด้านหลังของอันเนี้ยจะมีความแบบต่อเนื่องกันยังไงก็ไม่รู้อะทุกคน เอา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  ลอกออกมานะคะ ติดลอกออกมา อันนี้ก็จะมีความเหมือนลาเวนเดอร์ ทุ่งดอกลาเวนเดอร์นะคะ สวยมาก อยากให้ใครที่ยังไม่มีนะคะ ใครที่แบบเป็นนักสะสมการ์ดก็ เชิญได้ที่เว็บ Book Depository นะคะ ซึ่งดิฉันก็ไม่ได้สปอนเซอร์หรือว่าได้ส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับเว็บไซต์นี้นะคะ แต่ว่าเว็บไซต์นี้มีขายไพ่สำรับนี้นะคะ เพราะฉะนั้นใครใครอยากได้ก็อัญเชิญนะคะ ไปสอยกันได้ที่เว็บนั้นเลยนะคะ ไม่รู้นะว่าเขายังเหลืออยู่หรือเปล่า แต่เหมือน เหมือนตอนที่ปิ่นซื้อจะดูเหมือนเป็นไพ่ที่แบบค่อนข้างนานแล้วเหมือนกัน แล้วก็ ดูแบบรีวิวก็ไม่มีด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าตกลงเขาฮิตกันหรือเปล่านะคะ หรืออะไรยังไงนะ แต่ดูแบบเงียบมาก เพราะว่าปิ่นหารีวิวใน YouTube ก็คือไม่ได้เลยนะทุกคน เพราะฉะนั้นดิฉันจะเป็น first review on YouTube website นะคะ ดิฉันจะขอเป็นคนแรก <laughs> ที่รีวิวสำรับนี้ให้ประชาชนได้เห็น ไพ่มันมีความติดกันนะทุกคน จะบอกว่า ไพ่ทุกสำรับที่ตั้งอยู่บนโต๊ะเรียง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 ที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ย ก็มีรีวิวหมดทุกกล่องนะคะ <laughs> เลื่อนดูเลื่อนแบบเลื่อนลงไปล่างๆลึกๆกันได้เลยนะคะ คลิปอันเนี้ยคือสำรับแรกเลยที่เป็นคลิปของช่องเรา <laughs> เลื่อนไปดูได้นะคะ ถ้าใครอยากดูรีวิวไพ่สำรับนี้นะ มีความเป็นแบบ มีความเข้าหมู่บ้าน หมู่บ้านที่แบบเป็น country side อะค่ะ เป็นแบบ เป็นความเป็นชนบท ชนบทในต่างประเทศ เออ ชนบทในยุโรปอะไรประมาณนี้ ช่วยปิ่นนับด้วยนะว่ามันครบ หกสิบสี่ ใบหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆคือไพ่สวยมากๆ สวยแบบ สวยแบบร้องขอชีวิตนะ สวยจนดิฉันไม่กล้าจะหยิบจับแรงๆ แสงในนี้มันออกแบบเข้มๆนะทุกคน แต่ของจริงๆก็คือเป็นฟ้าอ่อนๆนะคะ ดูกันไปนะคะ แต่ละใบ ใกล้จะหมดจริงๆละ ไม่แกงละรอบนี้ พอแบบใกล้จะหมดเนี่ย ไพ่ก็จะเริ่มไม่ติดกันแล้วนะคะทุกคน If I want for you something other than what you want for you and then went so far as to cause you to have it แปลว่าอะไรคะ แปลไม่ออกค่ะตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ดึกแล้วนะคะ สมองดิฉันไม่แล่นแล้วนะคะ ดิฉันต้องขอเวลาไปหัดแปลใหม่ก่อนนะคะ เรามาดูกัน แล้วก็ปิดไพ่ด้วย ปิดท้ายด้วยไพ่ใบสุดท้ายของสำรับนี้นะคะ โห คือเป็นรีวิวที่แบบว่าเกือบสามสิบนาที เป็นรีวิวที่นานมาก แต่ก็รู้สึกว่าไพ่สวยมากจริงๆ สวยแบบคุ้มค่าเกินต้านมากนะคะทุกคน ก็เนี่ยแหละประมาณนี้นะคะ สำหรับนี้มีความสวยงาม เดี๋ยวลองสับให้ดูเนาะว่าแบบเราสับแล้วเป็นไงบ้าง สับง่ายนะคะ มีความคล้าย unicorn card ของคุณไดอาน่า นั่นแหละ ไดอาน่าคูเปอร์นะคะ แต่ไพ่แต่ละใบก็คือสวย แล้วก็มีความแบบน่ารักกุงกิ่ง ลวดลายไม่ซ้ำกันด้วยนะคะ หลังไพ่ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับคนที่สนใจไพ่สำรับเนี้ยไม่มากก็น้อยนะคะทุกคน เพราะว่าไพ่สวยมากๆ ใครอยากตำนะคะ ไปตำได้ที่เว็บไซต์ Book Depository ได้เลยนะคะ ราคาย่อมเยาไม่รู้ว่ายังเหลือไหมนะคะ ทุกคนต้องไปเสี่ยงดวงเอานะ ก็วันนี้นะคะ จบรีวิวแล้วไปก่อนนะคะ ส่วนใครรอคลิปดูดวงก็ขอพักสักประมาณหนึ่งวัน หนึ่งวัน <laughs> เดี๋ยวมาทำให้ต่อนะคะทุกคน ก็วันนี้ไปแล้วขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ